สวัสดีครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับเราผมจะมาพูดถึง เรื่องการ เรียกแอป Bolt นะครับ โดยส่วนมากแล้ว การเรียกการเรียกแอป ก็ จะปักหมุดไม่ค่อยตรงกันครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการปักหมุดนะครับ ในการเรียกแอปเพื่อให้ พี่พี่ๆที่ขับคนขับอะครับ เขามาถูกตำแหน่ง ที่ที่จะต้องการไปรับอะครับ ส่วนปลายทางอะไม่คุณไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้ เพราะเราเจอหน้ากันแล้ว เราสามารถคุยกัน ที่ บนรถได้นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็คือเข้าไป เรียกแอปคือก็คือเรียกเรียกที่ Bolt นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ มันจะขึ้นว่า ให้คุณไปที่ไหนนะครับ ก็อย่างผมยกตัวอย่างว่าเอ่อตำแหน่งปัจจุบันผมอยู่ตรง รามคำแหงแถวรามคำแหงแล้วกันครับ แล้วผมจะไป จิรพัฒน์แมนชั่น ครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้มันส่วนมากทุกคนก็จะขึ้นแบบประมาณนี้ก็คือ มันจะเลื่อนตำแหน่งไม่ได้เห็นไหมครับ ซึ่งเราควรจะ ขยับ ไปแก้ไขครับ ตำแหน่งที่ตั้งของเรานะครับ โดย โดยแบบนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์แล้วก็ไปตำแหน่งปัจจุบันก่อนนะครับ ตำแหน่งปัจจุบัน ครับเลือกบนแผนที่นะครับ ครับให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือคลิกคลิกลบก่อนเพราะตำแหน่งปัจจุบันเราสมมุติว่าเราไม่ชัวร์เราก็ไปที่ เลือกบนแผนที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะก้ำกึ่งกันครับ เห็นลูกศรสีเขียวไหมครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มเชียว แต่ตำแหน่งมันขึ้นตรงนี้ ลูกค้าอาจจะมาแล้วมันจะงงๆว่าเอ๊ะอยู่อยู่ที่ไหนกันแน่ เราอาจจะเลื่อนไปอยู่หน้าปากทางปั๊มเชียวก็ได้ อยู่ตรงเข้านี้อยู่ตรงออกเราก็อยู่ตรงเข้าก็ได้ แต่คิดว่าอยู่ตรงออกน่าจะดีครับเราก็คลิกตรงที่แผนตรงที่ออก แล้วก็ยืนยันยืนยันจุดรับนะครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ ทางคนขับก็สามารถมาหาเราได้ตรงนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปกลับรถหรืออะไรนะครับ แล้วก็เสร็จจากนั้นเราก็ยืนยันออเดอร์แค่นั้นนะครับ ก็ขอการจบ ขอขอจบการ บอกตำแหน่งที่ตั้ง ประประมาณนี้ก่อนนะครับ